สวัสดีครับท่านผู้ชม ด้านหน้าท่านผู้ชมในขณะนี้นะครับ คือต้นโมก จากไม้ป่าสู่ไม้บ้านเป็นไม้ประดับ คงไม่ปฏิเสธนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเดินผ่าน ไม้ดอกชนิดนี้นะครับ เขาจะมีกลิ่นส่งกลิ่นหอมโชยชวน นะครับ ให้เราต้องมองหาว่า มันเป็นกลิ่นอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูดอกของเขาใกล้ๆนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ โมกมีหลายชนิดนะครับ นี้เป็น ต้นโมกพวงนะครับ ซึ่ง เหมาะที่จะปลูกเป็นไม้จัดสวนไม้ประดับต่างๆนะครับ ในสถานที่ต่างๆ แล้วแต่เราต้องการนะครับ วันนี้นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ต้นโมกสวยๆ ตอนเช้าๆดอกหอมๆนะครับ วันนี้นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ต้นโมก วันนี้นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ กลิ่นหอมตอนเช้านะครับ เป็นเอกลักษณ์เลย นำมาฝากครับ